เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา พลเอกอนุสันต์ คุ้มอักษร ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา คณะผู้บังคับบัญชาหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และหัวหน้าหน่วยขึ้นตรงกองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ร่วมให้การต้อนรับ พลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ ผู้บัญชาการทหารสูงสุด บริเวณด้านหน้าอาคารอเนกประสงค์ และร่วมคณะผู้บังคับบัญชากองบัญชาการกองทัพไทย ในการอวยพร พลเอกธนศักดิ์ ปฏิมาประกร สมาชิกวุฒิสภา และอดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุด เนื่องในวันคล้ายวันเกิด เป็นการธำรงไว้ซึ่งประเพณีที่ดีงามของไทย การปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ณ อาคารอเนกประสงค์หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา